คะห้าสี่
จ้า
จิตใจดีสภาพจิตใจดีขึ้นขนาดไหนแล้วคะหลังสูญเสียคุณ
มันก็ดีขึ้นตามลำดับค่ะแต่ถามว่ามันแบบดีขึ้นมากไหม
อืม
มันก็ ไม่ได้ happy อะไรขนาดนั้น เพราะว่ามันเพิ่งผ่านไป
อืม
หนึ่ง เดือนเนาะ แล้วเราก็รู้สึกว่า แบบนี้มันต้องใช้เวลา
อืมกำลังใจจาก
ค่ะคืออย่างของเบนน่ะ เบนรู้สึกว่าตัวเบนยังไม่ค่อยเท่าไร แต่เบนตอนนี้เบนเป็น เป็นห่วงคุณแม่มากกว่า เพราะแม่เนี่ยจะอยู่กับพ่อตลอดเวลา
ใช่ใช่
แล้วมันเหมือนแบบ เหมือน เหมือนพอเขาขาดหายอะไรไปสักอันหนึ่งอะ คือคุณแม่จะหนักแล้วตอนนี้ อะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยตอนนี้กลายเป็นว่าเราเป็นห่วงคุณแม่มาก ๆ โฟกัสที่คุณแม่
ดูแลตอนนี้เราดูแลใจแม่ยังไงบ้าง
ก็หมั่นโทรหาตลอดค่ะ แล้วก็ถ้าว่างก็จะโทรหาเขาว่าให้เราโทร ให้เราบินไปหาไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ด้วยช่วงนี้เดี๋ยว เดี๋ยวสิ้นปีอะหนูจะต้องบินอยู่แล้วเพราะจองไว้แล้ว
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลย แม่ก็เลยบอกว่างั้นรอสิ้นปีทีเดียว แล้วเดี๋ยวอีก สอง วันเดี๋ยวแม่จะบินมาหาด้วย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็จะสลับแบบไม่อยากให้เขาอยู่คนเดียวตอนนี้
เออ
มีได้คุยกับเขาไหมว่า ให้เขามากับเราไหม มาอยู่กับเราชั่ว ชั่วคราวไหม อย่างเงี้ย
บอกค่ะ หนูบอกตั้งแต่ตอนที่พ่อเสียเลยว่าให้มาอยู่กับหนูเลย
อืม อืม
เพราะว่าหนูไม่อยากปล่อยเขาอยู่คนเดียว อะไรอย่างเงี้ยแต่ด้วยความที่แม่เขาก็จะติดบ้านน่ะค่ะ
แต่แม่แม่ เออ
อืม
คือ คือชาวบ้านอะเนาะ เขาก็จะมีความเป็นแบบ แบบ เขาก็จะห่วงบ้าน ห่วงหลาน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็ยังไม่มา อะไรอย่างเงี้ย
แสดงว่าแม่ก็ยังไม่ไม่ตกลงว่าจะมาอยู่กรุงเทพกับเรา
เขาบอกว่าเขาไม่ได้มาแบบถาวรแน่
อ๋อ
ๆ แต่เขาจะเหมือนไป ๆ มา ๆ
เออ
แต่ช่วงนี้เราก็จะบินถี่เป็นพิเศษหน่อย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ด้วยอาจจะสลับกันค่ะ ไม่เบนบินไปก็ให้แม่บินมา
พี่ออฟให้กำลังใจเราขนาดไหนบ้าง อยู่ในเคียงข้างในทุกสถานการณ์เลย
อุ๊ย ก็ ต้องขอบคุณเขามาก ๆเหมือนเขาเป็นกำลังใจหลักเราตอนที่เราแบบ
อืม
จับเรื่องงานโดยเฉพาะเลย เหมือนแบบเขาช่วยเราทุกอย่าง ซัปพอร์ตเราทุกอย่าง ต้องขอบคุณเขา ตอนนั้นคือแบบมัน มัน มันเหมือนเราเสียหลักไปเลยแหละ
อืม
แล้วก็พอได้กำลังใจจากเขาก็ เออ ทำให้เราฮึดสู้ อะไรอย่างเงี้ย มันจะมีวันหนึ่งที่แบบ วันเผาอะ แล้วที่เราต้องกล่าวคำนั้นน่ะ
อืม
เออ มันมีช็อตหนึ่งที่หนูแบบรู้สึกแบบ touch ใจมากอะ ที่แบบหนูพูดต่อไม่ไหว แต่เขาเหมือนหันไปมองหน้าเขา แล้วเขาก็จะแบบ หนู หนูทำได้ อะไรอย่างเงี้ย เราก็จะแบบ โอเค อะไรอย่างเงี้ย ก็ทำได้ อะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบมันเป็นครั้งสุดท้ายที่เราจะทำเพื่อพ่อ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ดีใจไหมที่เขาคอยอยู่ข้างๆเราในวันที่เราแบบโห
สภาพจิตใจเรา
สภาพจิตใจเป็นขนาดนั้นอ่ะเขา
ดีใจมาก ๆ ค่ะ แล้วก็ ก็ยัง มันทำให้เรารู้สึกว่า เออ เราเลือกคนไม่ผิดอะ
อืม
เออ แล้วก็รู้สึกขอบคุณเขาตลอดเวลาที่ เออ คอยเป็นแรงซัปพอร์ตเราในตอนนั้นที่เราแบบ เรา เราท้ออะ
ได้ยินอะไร เออ ได้ยินอะไร บอก ได้ยินเขาบอกอะไรกับคุณแม่คุณพ่อเราที่ผ่านมาไหมครับ?
คือคุณพี่ออฟอะค่ะ เขาได้มีโอกาสไปหาพ่อรอบหนึ่งก่อนที่พ่อจะไป เหมือนรอบนั้นน่ะพ่อยังมีสติอยู่ คือโชคดีมากๆที่รอบนั้นน่ะหนูตัดสินใจเหมือนเหมือนหนูรู้แล้ว พอพอรู้ว่าพ่อเป็นมะเร็งอะแล้วเราก็ได้รู้จากหมอว่าเขาอยู่ได้ไม่นาน เราก็เลยบอกพี่ออฟว่าอยากให้ไปเจอเขาตอนนี้ณตอนที่เขายังมีสติ แล้วพี่ออฟก็ลางานไปเลยนะตอนนั้น ก็แบบยังยังยังตกใจอยู่เหมือนกันว่าแบบ เออถ้าเขายอมลางานไปเพื่อเรา <chuckles> คือไปกัน เพราะว่างานเขาพี่ก็รู้ว่ามันแบบมันลายากมากๆ มันเป็นรายการสดอะไรเงี้ย เราก็เออซึ้งใจแล้วตอนนั้นที่ที่ที่ได้พาเขาไป แล้วก็ดีใจมากๆที่ตัดสินใจพาไป เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกที่พ่อเจอเขา แล้วเหมือนเราก็เหมือนให้เขาได้เจอพ่อแล้วอะ แล้วก็ได้ฝาก พ่อก็ได้ฝากเรากับเขาแล้วอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเออก็อย่างน้อยก็ให้เขาได้เจอกัน
แต่ว่าในในฝั่งของ
ในขณะเดียวกัน
อ่าในขณะเดียวกันทางฝั่งของออฟเองที่ผ่านมาก็มีปัญหาดราม่าเหมือนกัน
ก็เจอดราม่าเหมือนกัน
ค่ะ
เราได้ให้กำลังใจออฟเรื่องนี้ยังไงบ้างอะคะ
หนูก็ให้กำลังใจค่ะ พอคือหนูไม่ได้รู้รายละเอียดอะไรมากมาย แต่รู้รู้คร่าวๆ เพราะว่าหนูไม่ได้รู้ step งานของเขาเนาะว่ามันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่พอเกิดเรื่องเราก็คอย support เขาเหมือนกันณตอนนั้นไม่ว่าจะแบบเกิดอะไรมา อันไหนที่อันไหนผิดเราก็จะบอกเขาเตือนเขา และอันไหนที่เราให้กำลังใจเขาได้ เราก็จะให้กำลังใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เขาเครียดไหมเขาเครียดไหมคะ
เชื่อ
อะไรนะคะ
ที่ผ่านมาเครียดไหม
เขาเครียดไหมเขาเครียดไหม
เครียดนะคะ เหมือนเขาไม่เคยเจอเรื่อง drama หนักขนาดนี้ในชีวิตอะค่ะ แล้วแต่หนูก็จะบอกคอยบอกเขาอยู่ตลอดว่า ยังไงสักวันน่ะ ไม่ว่าวันใดวันหนึ่งอะเราอยู่ในวงการบันเทิงอะมันต้องเจออยู่แล้ว แล้วถ้าพี่ผ่านเรื่องนี้ไปได้นะ เดี๋ยวพี่จะเก่ง
เรามั่นใจในตัวเขาขนาดไหนว่าเขาจะผ่านเรื่องนี้ไปได้ครับ
มั่นใจเพราะตอนนี้เขาผ่านได้แล้ว <laughs> ใช่
<laughs>
เพราะตอนนั้นหนูก็ยังกังวลอยู่ว่า ว่าเขาจะผ่านไปได้ไหม แต่พอณตอนนี้ ได้ได้ผ่อนคลายเหมือนได้ไปไปญี่ปุ่นด้วยกันเนาะเพิ่งกลับมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็รู้สึกว่าเออจิตใจเขาดีขึ้นมากๆอะไรอย่างเงี้ย
ก็เป็นคู่ที่แบบคอย support กันตลอดเวลา
โอเคครับคุณขอบคุณค่ะคุณเบน
ขอบคุณค่ะ
ถ่ายรูปก่อนนะลูก นะคะ
ถ่ายได้ใช่ไหม
ถ่ายได้
อุตสาหกรรมภาพยนตร์นะคะ วันนี้เรามี